วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้รองศาสตราจารย์จอมพงษ์มงคลวานิช นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยวิสคอนซินแห่งประเทศไทยนำศาสตราจารย์เจนนิเฟอร์ มานูกิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิสคอนซินแมดิสัน และคณะผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้า เกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับประเทศไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ด้านการศึกษาวิจัย Neutrino Ice Cube ระหว่างมหาวิทยาลัยวิสคอนซินแมดิสัน กับสถาบันการศึกษาของไทย ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สำหรับการลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการศึกษาวิจัย Neutrino Ice Cube ในครั้งนี้ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งของความร่วมมือทางด้านฟิสิกส์ของนิวทริโน และการส่งเสริมการดำเนินงานด้านวิศวกรรมขั้วโลก ระหว่างสี่สถาบันในประเทศไทย ร่วมกับศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์อนุภาค Ice Cube วิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังถือเป็นก้าวสำคัญสู่ความร่วมมือระยะยาว ด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จะนำมาซึ่งการวิจัยที่ล้ำสมัย ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และส่งเสริมการฝึกฝนบุคลากรที่มีความสามารถสูงรุ่นต่อไป ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ทางวิทยาศาสตร์ระหว่างทั้งสองประเทศ ทั้งจะเป็นเครื่องมือผลักดันให้เกิดการศึกษาวิจัยขั้นสูง โดยบูรณาการองค์ความรู้จากสหสาขาวิชาในการขับเคลื่อนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมกับพัฒนาขีดความสามารถให้แก่นักเรียนนักศึกษา นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ คณาจารย์ นักวิจัยและวิศวกร ได้มีโอกาสเรียนรู้และทำงานร่วมกัน ต่อยอดขยายขอบเขตความเข้าใจและองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยิ่งขึ้นไป